ไม่รู้ว่าใครเดินนะ เดินไปฝั่งด้านโน้นนะเมื่อกี้เนี่ย ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมนี่จะลองเดินไปดูนะพี่ซีนะ ไม่รู้เป็นใครนะ ผมได้เจอน้ำแล้วนะ โอ้ ผมเนี่ยขอกินน้ำก่อน โอ้ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องหาที่ตักน้ำก่อน เอาน้ำไปให้น้องนะแล้วก็เล็กก็โอเคครับพี่เตี ตอนนี้ผมเนี่ยได้แยกทางกับเล็กกับน้องก่อนนะ ก็ผมเนี่ยบอกว่าจะลงไปหาดูน้ำด้านล่างนะ ตอนนี้เล็กกับน้องน่าจะอยู่ด้านบนนี่แหละ ไม่รู้เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะผมบอกให้เดินตรงขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมตามขึ้นไปนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอลงไปหาน้ำก่อน โอ้ ก็ ผมว่าด้านล่างนี้น่าจะมีน้ำนะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ย ทางเนี่ยเหมือนจะเป็นทางน้ำไหลนะตรงด้านล่างเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยหลายปีมากแล้วนะ เสียงอะไร เหมือนผมเนี่ยจะได้ยินเหมือน เสียงน้ำนะ เสียงไก่ป่าร้องดังมากเลยถ้ามีไก่ป่านะด้านล่างนี่น่าจะมีน้ำนะ เหมือนตรงนี้เนี่ยเหมือนผมจะเคยมานะพี่เรียกนะ ตรงนี้เหมือนผมจะเคยมานะ อ๋อใช่นะตรงนี้ผมเนี่ยเคยมาครั้งหนึ่งนะตอนที่ เล็กเนี่ยได้หลงป่ามานะ หลงไปกับลูกของลุงหมายนะ ลูกของน่าจะลุงหมายลูกลุงหมายนะครับตรงหน้าตรงนี้แหละที่ผมเนี่ยได้ขึ้นมาตามหานะ ไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่า โหน้ำไม่มีเลยนะ ถ้าน้ำไม่มีนี่ก็ ผมต้องเดินกลับขึ้นไปหาเล็กก่อนแล้วก่อนที่เล็กเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปไกลเกินนะ กลัวแบบหลงกันนะครับ น้ำไม่มีเลย <coughs> ผมเนี่ยต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่เป๊ดิ น่าจะเดินลัดขึ้นไปทางนี้เลยเพราะว่าผมคุยกับเล็กไว้ว่า ให้เล็กเนี่ยเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่ผมเนี่ยจะเดินตามขึ้นไปนะถ้าได้น้ำแล้วเนี่ย ว่าเดินขึ้นไปดูน้ำเรื่อยๆดีกว่า ผมจะได้ยินเสียงน้ำอยู่นะแต่ว่า ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยดังมาจากทางไหน เห็นน้องเนี่ยเริ่มหิวน้ำนะผมเลย แยกตัวลงมาหาน้ำก่อนนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอน้ำเลย นี่น่าจะเข้ามาในป่าใหญ่เลยนะ ตรงนี้ร่องน้ำนะไม่มีน้ำเลยนะ หน่อไม้ก็ไม่มีสักหน่อเลย ผมว่า เล็กกับผมเนี่ยน่าจะต้อง ค้างที่นี่คืนเนี่ย ไม่รู้ว่า จะต้องหาอะไรกินได้ทันหรือเปล่าตอนนี้ถ้าไม่เจอกันก่อนนะ ถ้าจะเดินผมตามเดินตามขึ้นร่องน้ำนี่ไปเลยดีกว่า เพราะถ้าเดินตรงขึ้นไปเนี่ยเล็กก็เดินตรงผมก็เดินตรงเนี่ย ไม่รู้ว่าต้องไปโผล่ทางไหนแต่ผมเดินขึ้นไปหาทางด้านบนเลยนะ ที่ผมกับเล็กเนี่ยเดินทางขึ้นไปกันนะ <coughs> น้ำไม่มีเลยนะ เสียดายน้ำไม่มีเลยโหผมก็เริ่มหิวน้ำแล้วคิดว่าลงมาจะได้กินน้ำนะ ไม่รู้ว่าเล็กกับน้องเนี่ยเดินไปไกลถึงไหนแล้ว นี่ผมรู้สึกแบบปวดหัวมากเลยนะ ไม่รู้โดนอะไรเข้าไปเมื่อกี้ ได้กลิ่นอะไรแปลกๆไม่รู้นะก็ปวดหัวมากตอนนี้ ผมเหมือนว่ารู้สึกจะไม่มีแรงเดินยังไงไม่รู้นะ แต่ผมขอหาที่นั่งพักก่อน ผมรู้สึกมึนหัวนะพี่เป๊ นั่งพักตรงนี้ก่อนนะ <coughs> รู้สึกว่าปวดหัวมากเลยนะไม่รู้เป็นอะไรนะตอนนี้ โอเคพี่เดี๋ยวผมเดินทางต่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายดูนะตอนนี้ขอนั่งพักก่อน ผมไม่รู้ว่าได้กินอะไรเข้าไปนะเมื่อกี้ตรงเนี้ย รู้สึกมึนหัวมากเลย ตอนนี้แบบเสียงผมเริ่มเปลี่ยนแล้วเหมือนไม่มีแรงแล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยขอออกจากตรงนี้ก่อนนะพี่ดิ ผมรู้สึกยิ่งนั่งเนี่ยเหมือนผมจะหลับยังไงไม่รู้นะ เมื่อกี้เนี่ยเกือบวูบไปแล้วรอบนึง ไม่รู้มีอะไรหรือเปล่าทำไม เหมือนว่าผมเนี่ยจะวูบเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ผมจะรีบลุกขึ้นแล้วก็เดินทางกันออกจากตรงนี้ก่อน ไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนต่อนะ ต้องรีบเดินทางต่อนะพี่ดีนะ เดี๋ยวตามพวกเล็กกับน้องไม่ทันนะ น้องเนี่ยน่าจะหิวน้ำแย่ละ น่าจะเดินทางขึ้นไปทางนี้แหละ ตรงขึ้นไปดีกว่า ตามน้องน้ำไปแล้ว ผมเริ่มรู้สึกว่าหายใจเนี่ยเริ่มไม่สะดวกแล้วนะ หายใจแล้วก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยยังไงไม่รู้นะ เฮ้ย ผมมาโผล่ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้มีน้ำหรือเปล่า ไม่รู้ว่าด้านล่างเนี่ยมีน้ำหรือเปล่านะแต่ว่า ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ตอนนี้เหมือนว่าเมื่อกี้เนี่ยอาการเมื่อกี้เหมือนว่าผมเหมือนจะขาดน้ำนะ ตอนนี้แห้งคอแห้ง หัวผมจะเริ่มเหงื่อเริ่มออกแล้ว ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยก็ คงน่าจะแย่นะตอนนี้ต้องเดินทางต่อ ไม่รู้ว่าโผล่จะขึ้นไปทางไหนนะตอนนี้ โผล่มาทางไหนไม่รู้นะ อยู่โผล่มาทางนี้นี่ไม่รู้ไปทางไหนต่อเลย เสียงน้ำเนี่ยเงียบไปเลยนะ ผมจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ทางนี้เหมือน ไม่รู้ว่าผมเนี่ยเคยมาหรือเปล่านะ ไม่มีแรงเดินแล้วนะพี่เลย เหมือนผมเนี่ย จะเริ่มไม่ไหวแล้ว แล้วด้านบนเนี่ยสัญญาณก็ไม่มี โทรหาเล็กก็ไม่ได้เลย น่าจะไม่มีน้ำนะ ผมเนี่ยเดินมาเนี่ยเดินหาดูน้ำนะ <coughs> คอเนี่ยแห้งมากเลยตอนนี้ นั่งพักก่อน รู้สึกไม่ไหวนะพี่สิ ผมว่าเนี่ยน่าจะหลงกันแล้วแหละ ถ้าเดินตามไม่ทันเนี่ย ไม่รู้ว่าเล็กกับน้องเนี่ยเดินไปถึงไหนกันละ จะรอผมหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวถ้าผมเจอทางนั้นหลักข้างบนแล้วเนี่ยเดี๋ยว ต้องเดินหาดูพวกเล็กกับน้องกับน้องเขาก่อนนะ ก็ยังไม่รู้ว่าน้องเนี่ยชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่า ผมเริ่มปวดหัวแล้ว หนักหัวมากตอนนี้ ผมได้เหมือนได้ยินเสียงแบบหลอนๆเข้าหูยังไงไม่รู้ ไม่ไหว โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางต่อ <coughs> ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวลองไปดูน้ำด้านล่างดูนะเผื่อด้านล่างเนี่ยอาจจะมีน้ำนะ ต้องลงลงไปดูแล้วกัน น้ำนิดเดียวก็น่าจะกินได้เหมือนกัน ผมก็หาประทังชีวิตกัน นี่เริ่มไม่ไหวแล้ว ค่อยหาตักน้ำได้แล้วเนี่ยต้องรีบเอาขึ้นไปให้เล็กกับน้องอีก เหมือนจะมีทางเดินเลยนะเนี่ย น่าจะเป็นพวกของพวก พวกพวกในพานเนี่ยตามล่าสัตว์นะเพราะตรงนี้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ น่าจะมาล่าสัตว์กันเยอะนะ <coughs> พอเมื่อกี้เนี่ยเดินขึ้นมาเนี่ยผมผมเจอปลอกกระสุนอยู่นะ มันจะเป็นเศษปลอกกระสุนเก่าแล้ว ไม่มีน้ำเลยนะพี่ดิ <coughs> ตรงเนี้ยเหมือนจะเป็นรอยน้ำแห้งเก่าเลยนะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย น้ำไม่มีแล้วนะ เหมือนว่าจะหยุดถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยน่าจะหายไปหมดละ <coughs> น่าจะไม่ไหวพี่พี่สิ แต่ผมเนี่ยน่าจะเดินทางขึ้นไปตามเล็กเลยดีกว่าพี่พี่สิ ผมคิดว่าน่าจะมีน้ำนะเล็กบอกให้ผมลงมาดูน้ำเนี่ย ผมก็เลยลงมาดูไม่เจอจริงๆเลย ขอให้เล็กเดินแต่ผมเนี่ยต้องรีบเดินทางขึ้นไปก่อน ก่อนที่อากาศจะเย็นมากกว่านี้นะ เพราะว่าถ้าเย็นเนี่ย เราจะหากันไม่เจอไม่พอแล้วก็โอกาสที่เราจะไม่ได้กินอะไรกันเลยเนี่ย เยอะมากเลยนะแต่เล็กเนี่ยน่าจะเตรียมเสบียงอยู่ ซ่อนเสบียงอยู่ในกระเป๋า แต่ว่าผมเนี่ยต้องรีบตามตามขึ้นไป ขึ้นไปให้ทันนะ ก่อนที่จะมืดไม่งั้นเนี่ยหาที่นอนยากนะ นอนก็ต้องหาที่นอนบนต้นไม้แบบนี้แหละ เพราะในป่าลึกเนี่ยสัตว์ใหญ่เยอะนะ เฮ้ย เหมือนผมเจออะไรก็ไม่รู้นะแวบๆนู่นนะฝั่งนู้นนะ เหมือนจะเป็นผู้หญิงนะพี่สิ ไม่รู้ว่าใครเดินนะ เดินไปฝั่งด้านนู้นนะเมื่อกี้เนี่ย หายไปไหนวะ เหมือนจะเป็นหญิงแก่นะ ผมดูมันเกี้ยเหมือนเป็นผู้หญิงแก่ๆหน่อย ผมเนี่ยไม่กล้าตามไปดูเลย ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมเนี่ยจะลองเดินไปดูนะพี่สินะ ไม่รู้เป็นใครนะ พี่พี่สิ ผมได้เจอน้ำแล้วนะ นี่ โอ้ ผมเนี่ยขอกินน้ำก่อน โอ้ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องหาที่ตักน้ำก่อน เอาน้ำไปให้น้องนะแล้วก็เล็กนะ โอ้ ผมว่าน่าจะเป็นผู้หญิงคนเมื่อกี้นะที่แบบว่า น่าจะเป็นคนนำทางพาผมมาเจอน้ำแอ่งนี้นะ แต่ว่าน่าจะกินได้แหละผมไม่รู้ว่าต้องกินไปก่อนละตอนนี้เริ่มไม่ไหวละ คอเริ่มดีขึ้นมาหน่อยนะ กว่าจะหาน้ำเจอเนี่ยยากเหมือนกันนะ น้ำที่เนี่ยเหมือนจะเริ่มแห้งไปละ ลงมาหน่อยเดียวนะดูดิ เหมือนว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้เป็นผู้หญิงที่ไหนนะ เดินพาผมมาทางด้านนี้นะ <coughs> ผมก็เดินตามมาเรื่อยผมจะถ่ายให้ดูแล้วแต่ว่าอยู่ๆมันหายไปเลยนะผมก็เลยวิ่งมาดู มาเจอแค่แอ่งน้ำเหมือนหายตรงนี้เลยนะเมื่อกี้เนี่ยหายตรงนี้เลย ผมวิ่งมาตามมาดูเนี่ย ไม่รู้เป็นผู้หญิงที่ไหนนะ ผมว่าน่าจะมาช่วยเหลือผมด้วยแหละเพราะว่าผมหิวน้ำมากเลยเมื่อกี้เนี่ย ก็ยังดีนะมาเจอน้ำนะ ขอนั่งพักก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยต้องหาขวดหาลองหาพวกไม้ไผ่ที่แตกๆนะเดี๋ยวจะใส่น้ำแล้วก็เอาขึ้นไปให้เล็ก เพราะอุปกรณ์พวกมีดอะไรเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเล็กหมดเลยนะ ก็บอกเล็กแล้วว่าให้เอามาให้ผมนะแต่ว่าเล็กบอกให้เอาไปป้องกันตัวนะผมก็เลยให้เล็กไป เลยไม่ได้เอามีดมาเลยมีดตัดไม้ไผ่เก็บไว้ใส่น้ำเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเหมือนจะเป็นได้ยินเสียงเล็กนะ มาจากทางด้านบนด้านนู้นนะ หูผมแว่วหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เมื่อกี้นี่มันจะเหมือนจะได้ยินเสียงเล็กนะตะโกนอะ เฮ้ย หรือว่าเล็กอยู่แค่ด้านบนนี่วะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าวะ <coughs> ผมว่าหูผมน่าจะแว่วไปนะ ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยต้องลองกลับไปดูในกล้องดูนะว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อกี้นี่มันเสียงจะเป็นเสียงเล็กนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยไปหาที่ใส่น้ำก่อน ไม่รู้ว่าคือเสียงอะไรนะดังมาจากด้านบนนู้นนะ ผมก็ไม่กล้าตะโกนกลับไปนะไม่รู้คือเสียงอะไร ตะโกนไปเนี่ยเดี๋ยวมันถ้ามันลงมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะแย่นะ เดี๋ยวหาที่ใส่น้ำก่อนตอนนี้ น้ำก็ใส่อยู่นะมันไม่ได้สกปรกเลยนะ ผมว่าน่าจะกินได้แหละ ผมกินไปสองกึกแล้วเมื่อกี้ <coughs> ดูดิ น้ำมันใสเลยนะ มันไม่ได้สกปรกอะไรนะ ดำในมือผมเนี่ยดำมากว่าน้ำเนี่ยมันก็สะอาดนะ ว่าโอเคเลย เสียงเนี่ยหายไปแล้วผมว่าน่าหูน่าจะแว่วนะไม่เหมือนจะไม่ใช่เสียง ไม่รู้เสียงอะไรเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยไปหา ที่ตวงน้ำก่อน <coughs> หาไม่เจอเลย หาที่ตวงน้ำเสร็จแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะเดินทางไปต่อ โอเค โอเคครับพี่ตีตอนนี้ผมเนี่ยได้น้ำละ แบกน้ำไปนะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปหาเล็กก่อนนะ เดี๋ยว เดินลำบากเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปหาด้านบนเลย <coughs> ต้องตามไปให้ทันนะ ไม่รู้ว่า จะตามทันหรือเปล่าไม่รู้ว่าเล็กกับน้องเนี่ยไปถึงไหนกันละ แต่ว่าผมดักตรงกลางขึ้นไปเลย แอ่งน้ำอยู่ตรงด้านล่างนี้นะ ตรงด้านล่างนี้นะ ก็ได้น้ำมาก็ ต้องขึ้นไปให้น้องก่อนเพราะว่าน้องเนี่ยหิวน้ำนะผมเลยลงมาหาน้ำให้ ก็โอเคครับพี่ปีตอนเนี้ยโทรศัพท์ผมเนี่ยแบตเนี่ยเริ่มหมดแล้วนะกล้องผมเนี่ยไม่ไหวแล้วแบตเนี่ยหมดหมดละ ตอนนี้รู้สึกว่าผมเนี่ยน่าจะหลงกับเล็กแล้วแหละพอขึ้นมาตามหามาต้องนานแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย โหผมเฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้นะดังมาจากด้านล่างนู่นนะ หาที่แอบก่อน ไม่รู้มันคือเสียงอะไรนะ ตอนนี้ผมเนี่ยตะโกนหาเรียกเล็กมาตั้งนานแล้วไม่เจอเลยนะ น้ำเนี่ยผมวางไว้อยู่ด้านบนเมื่อกี้นี่ ตอนนี้เหมือนว่าแบตเนี่ยน่าจะไม่ไหวแล้วพี่ตีเดี๋ยวน่าจะต้อง ผมเนี่ยน่าจะต้องเจอไปหาเล็กแล้วก็ต้องกลับบ้านเลยแหละ ตอนนี้ต้องตามหาเล็กให้เจอก่อนผมว่าคืนนี้น่าจะต้องนอนในป่าด้วยแหละ น่าจะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเลยนะพี่ตีนะก็ผมเนี่ยน่าจะต้องปิดคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ตีก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไม่รู้ว่าเล็กกับน้องเนี่ยไปถึงไหนละถ้าไปเจอเล็กกับน้องเนี่ยน่าจะโอเคก่อนตอนนี้ไม่น่าแยกกันเลยนะแต่ตอนนี้ได้น้ำมาแล้วไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเจอหิวน้ำขนาดไหนนะ โอเคครับพี่ตีตอนเนี้ยอากาศมันเย็นเกินไปแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยต้องหาที่พักนะเพราะว่าในป่าลึกเนี่ยไม่รู้ว่าสัตว์ใหญ่เนี่ย มันจะเข้าหาเราตอนไหนนะแต่ตอนเนี้ยผมเนี่ยเจอเจอต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งละ ผมมองมาตั้งนานแล้วนะแต่ว่าผมนั่งดูแล้วผมจะปีนขึ้นไปแล้วหาที่นอนทำยังไงนะแล้วผมเนี่ยจะลองขึ้นไปดู แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะต้องปิดคลิปเลยนะเพราะผมต้องดู แบตโทรศัพท์ตลอดนะเพราะก็ดูนาฬิกาตลอดนะว่ากี่โมงละผมกลัวว่าผมเนี่ยจะหลงในป่านะถ้ามีโทรศัพท์เนี่ยผมก็ยังโอเคอยู่สามารถดูทิศทางได้นะโอเคครับพี่ตีเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะพี่ตีนะก็สำหรับคลิปเนี่ยผมเนี่ยขอลาเพียงเท่านี้นะก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะกลับบ้านอย่างปลอดภัยหรือเปล่าก็ฝากพี่ตีเป็นกำลังใจผมด้วยนะโอเคครับพี่ตีสำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะ